อบเอาเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนคักแน่
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เมนู
ข้าวผัด เสนอมาหลายมื้อหลายวันเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> หนังเคียนพี่น้องเอ้ย
นาเคียนนะ อยากแท้ๆข้าวผัดนั่น
ผัดได้แต่หน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าหมอเขาหน่อย ผมซื้อเต้าใหม่บ่ใส่เต้าใหม่ ขอบคุณอีก หลายๆรอบเนาะขอบคุณหลายๆท่านผู้ชมเนาะที่คอยรับชมคลิปไก่มาตลอด และก็ ขอบใจอีกหลายๆรอบเนาะก็ขอบใจท่านผู้ใหญ่เนาะทางสมาคมอยู่อเมริกาเนาะ ที่เลี้ยงเด็กๆเฮา ขอให้ท่านผู้ใหญ่เนาะอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อ ทุกๆท่านนั่นแหละพี่น้อง
มันข้าวผัดแล้ว
ไป
เด็กๆนั่นแหละ
อ๋อ
เออ เห็นมาสองมื้อ มื้อวานนี้เนาะเฮาเฮ็ดกับข้าว
อาหาร
ข้าวผัดว่าซะบ่แม่นข้าวผัดผิดหวัง
เออ ไม่เข้ามาเลย
มักข้าวผัดขนาดยังว่าผัดให้กินซุมื้อซะบ่ จังหน่อยพี่น้องว่าสิว่าคือเฮ็ดแต่ข้าวผัดให้เด็กๆแท้ว่าสิว่าอีก
เอ่อมื้อวันพฤหัสนี่เนาะเฮาสิมีงานเนาะ เลี้ยงเพอ ชาวบ้านเนาะว่าชาวบ้านหรือประชาชนทุกคนเนาะที่ผ่านมา ผ่านไปงบหนึ่งร้อยถ้วยเนาะแล้วก็ น้ำหนึ่งร้อยแก้ว ให้ได้คนละถ้วยกับน้ำคนละแก้วเนาะต่อคน แล้ว ช่วงนักเรียนเลิกเนาะวันมันตรงวันพฤหัสเนาะช่วงนักเรียนเลิกเฮาก็สิ เฮาสิเว้นเวลาแจกก๋วยเตี๋ยวเนาะหรือว่าแจกเพอเนาะ เว้นเวลาหนึ่งเนาะ
เลี้ยงเด็ก
สิเลี้ยงเด็กก่อนเนาะสิเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงเด็กช่วงนั้นเนาะเฮาสิบ่ได้ อันนั้นเด้อพี่น้อง เฮาสิบ่ได้แจกก๋วยเตี๋ยวตอนนั้นเด้อช่วงเวลา ช่วงเวลาที่เด็กน้อยเลิกโรงเรียนมาเนาะเฮาสิมาให้เด็กกินก่อนเพราะว่า เฟอน่ะ คือแบบว่าไผมากินตอนใดก็ได้เนาะ แต่ เด็กๆนี่คือเพิ่นเลิกโรงเรียนมาเพิ่นต้องได้กินเนาะ
มันต้องมีเวลาเนาะพี่น้อง
อืมเพิ่นมีเวลาเฮาต้องมาให้เด็กๆกินก่อน
ถึงเวลากินแล้วเด้เราเที่ยงเนาะ
อืม
อ้าเธอเหือแม่ไร ฮ้อน
หาผู้ใดว่างเนาะ กลับมากินได้เนาะเพราะว่า กาไก่บ่ได้แจกแค่ มื้อเดียวเนาะ ถ้ามันบ่ครบร้อยถ้วยไก่ก็สิแจกไปเรื่อยๆเพราะว่าเอื้อยมันสั่งมาแนวนั้น ให้ครบร้อยถ้วยเนาะ กะสิเฮ็ด สิ อันนั้นนำ เอื้อยเพิ่นบ่ได้บอกเนาะแต่ไก่สิไปเฮ็ดอันนั้นให้นำ ถวายไอ้ เผอกับน้ำ ถวายเพลเนาะแล้วก็สิเฮ็ดบุญวันเกิดให้เพิ่นนำ เขาเอิ้นอิหยังวะถวายเพลในอิหยังวะมันจังได้บุญหลาย
สังฆทานเอิ้นสังฆทานสังฆทานถวายสังฆทาน
เออ เอาเพอไปให้ เอาเพอไปให้เพิ่นแล้วก็มาน้ำ ตอนเพลนะ
ดู
แล้วก็ให้ ประชาชนนำ แต่ของไอ้ของพระนี่บ่รวมดอก สิให้ เฮ็ดเป็นพิเศษให้เพิ่น
หึ น้ำมันหลาย
ฮะ มื้อนี้บ่ โอ้ยบ่บอกดอกเดี๋ยวก็ฮู้เอง บ่ไก่ฮ้อน
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
เออ ขึ้นไปยังบ่นี่ลงมาเดี๋ยวตกเด้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
แต่คนหลายน้ำด้วย
สิบเอ็ดคน
โอ้ยเขาพัดเรือนี่
อ้าวผู้หญิงคือบ่เห็นอย่าสิบสองทั้งผู้นี้
สองอม
สิบสามกับเฮา
ตัวสิกินบ่
กิน
โทรกินบ่เนี่ย
อืม
ฮะ
กินนั่นแหละนะอยาก
เบิดวาง
แองก็มุน
ผู้ผู้สองถ้วยนะ เราไปสองถ้วย ได้ถ้วยหนึ่งสองถ้วย
อ่ะ เติมบ่ครับ เติมหลายอยู่ บ่เอาสำเก่าเนาะอยากกินบ่เบิดเนาะ
อันอันสองเก่าเหรอ
เอาสำเก่าบ่อืม
เพื่อนคุณถึงแบบบัดนั้น
บางไม่กินบัด
อืม
เติมเอง เติมคือสามถ้วย
มาออกทิมทิม ปูนปูนไปเทใส่หม้อหม้อปูนอ่ะ
ไปห้องไป
เทรถ
มากิน กำลังอยู่ มากิน สั่งก็ได้ อืม
เอามาเปลี่ยนถ้วยเลย เปลี่ยนถ้วยบ่เอา
อ่าสั่งแจก
เติมมาเอ็ม
เติม
อืมเติม กินเบิดบ่ ตัวได้ของตัวนั้นไป
มันบุต้ม
เอาอะไรอยู่ วาง พอบ่
อยากกิน ขาตัวตายว่ะ โอ้ยผักมันต้องกินบ่ได้
อะไรอยู่ครับ พอบ่
มันบด วัดอีกแล้ว
เมื่อเลยพี่น้อง ไหลลังกันเมื่อละ ไม่บ่ ไปใช่น่ะ เออ มาใหม่พี่น้อง ผมอยู่โรงเรียนหนึ่งเนาะ
เอาบวยมาลูก
บายดีเร็ว
เพื่อสิแล้ว
สวัสดีพี่น้องสวัสดีป่าลุง
สวัสดีสวัสดีพี่น้อง
มาใหม่พี่น้องนี่จะคนสองสี่หกแปดคนแม่ เนี่ยว อันนั้นบักแม็กถามหาเอื้อยมึงอยู่
ใส่หลายคน
<laughs>
นิวซีพี่พี่อ้ายแล้วบัดนี้
อย่าเคินนี่แหละจะได้พี่อ้ายเดี๋ยวอันนี้เวจิยังของของพี่อ้ายโตได้เห็นแล้วเห็ดคือเอาได้ฮะ พอดีไว้แม่
พอดีเลย
เออ สุดเจ้ามาซ่าเนาะเมื่อกี้ไอเติมให้คนปกลายอย่างกี้ คนละสามถ้วยคนละสองถ้วย
เจียงน้อยแค่คนละสองคนละสาม
โอ้ย บน้อยได้อนะ
คอยแล้วคู่บแจก
โอ้ยเจ้าก็ใส่สินมาใส่เสื้อขาวมาดิ
เป็นเงียนเผา
นี่แหละ คือของไผอ่ะ
ของมันแหละ
บักจูแล้วก็เงา
กับอยู่
โอ้ยเหลวให้มันกินดอก ป้าด กินได้กิน
ใส่บักอยู่ใช่จ้ะ
เนี่ยใส่
เออ
ไปเลยอ่ะ
ตอนไหนมาอยู่มาบ่ได้มา
ตอนนั้นมาอยู่มามา
ไอ้ โอม
แล้วมันหิวบ่
ช้างคือเจ็บของตาย
กินผักมึง
มุกก็มุยเลย
แต่พ่อไปหนามึงหวะไปเอฟ ดูกันได้
แต่สงสารเลยน้องกู สงสัยหิวเนาะ
ก็น่าอยู่ก็มา
ที่เขาดังนำกินตะปุเลย
ทั้งหมดน่ะพ่อแม่มาหากันมาอยากเขาพอมันเมาเหล้ามันจะหายกัน
บ่
เหมือนก็อยากตีกันเลยนะ
เออ หิวเขาเนาะ
อืม
เด็กน้อยบ่ฮู้หิวที่นี่ยัง
เขาเหรอ
โอ้ยน้องกู
เขาอย่าง
มาแล้วใส่เมื่อเลย อยู่ห้องห้องชาวบ้านเก้าโมงมีน้องมาเลย
อืม
เดียว
หิวขมุยขมุยกินเลยกินขมุยขมุยเลย เอาหน้าขนมมาเด้อไปแล้วเลยเอาให้มันเลย
จริงยังใช่ยังใช่
ลูกกินสบาย
ได้เหลือแค่ลำเนาะ ถ้าคนเขาเห็นยังไงยืนยังยืน
เออคือบอก
หล่อได้ดอกลัน
นำกันข้าวเย็น
ผมบักยัง
ป้าก็บอกแขกเบิดเลย
ไว้อยู่แล้วออกแท็กนะ
ได้อยู่แล้วแขกนะ
มือมันกินอีหยังอ่ะสามถ้วยนะ เขาเบิดถ้วยเดียวมือนะ
สี่ เมื่อสี่สวย
สี่ถ้วยกินหยังมันนะ
อืมก็บอกคำแหละ
กินหยังมันนะ
มีกะทิ
เฮาซามแขกซาม
กินมิ่งอย่างนี้กินของปุ่นกินสิ
น้องเบิดแล้วบ่เบิ่งดูของมันน่ะเบิดแล้ว
ว้าย
ยัง
มันก็มันน่ะสมมันอยู่ได้บักแท็กนะมันนั่นเฮ็ดเวียกไว
ได้มาเนี่ยสอง
อืม
เรียกไว้กินไว้
คน
อืม
ได้บ่ล่ะ
โอ้ยมากกับเบิด
กดไก่ปิด
มาเขาบ่ทันแล้วมันเบิดแล้ว
บ่ทันแล้วเบิดแล้ว
แล้วคนจะมานี่นะ
จากแจกก่อนจักแม่นจักคน
ไปเลย
ผู้ผู้
กินมากำลัง
ผู้ไก่ถ่ายนี่บ่ได้อิหยังเด้อพี่น้องเด้อ
บ้าทำยังไง
น้องผู้นี้เด้อ
หนังได้
เสื้อเขียวนี่เนาะไก่บ่ได้มีจุดประสงค์หยังเนาะก็คือแบบว่าไก่สงสารน้องเพิ่นเนาะ คือแบบ ครอบครัวเพิ่นเนาะน้องน้อยๆ อ่ะไก่บ่ได้ว่าประจานเพิ่นเด้อพ่อแม่เพิ่นก็บ่ ค่อยอันนี้กัน บ่ค่อยทุกข์กันปานใดเนาะ ก็คือแบบว่าบางเทื่อก็หิวข้าวน้องน้อยเด็กน้อยพวกนี้เนาะ
มันแม่มึงหนาจะอารัน อารัน มันแม่หนาจะเมื่อกี้
บ่รู้กินโหนกินเหน่หยัง ไก่ก็บ่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อถ้าไก่เว้าหยังผิดพลาดไปก็ อันนี้ไก่ก็ บ่ได้เว้าบ่ได้บ่เอ่ยชื่อเนาะพี่น้องเนาะไก่บ่เอ่ยชื่อเนาะก็คือแบบ ที่จริงก็ ไก่ก็ซอยได้ส่ำส่ำกินนี่เนาะพี่น้องถ้ากินนี่ไก่ก็ซอยได้เนาะอยากกินหยังก็ถามมา ไก่ก็ซอยได้ไก่ก็ให้กินได้เนาะแต่ถ้าสิให้ไก่ไปให้กินฮอดเรือนน่ะก็
มาเบิดละ สองคนเบิดเลย
มันคือสิแบบ ดูถูกพ่อแม่เพิ่นหลายกว่าเนาะ ก็บ่รู้เนาะความคิดของไก่เนาะก็
ฮะ
ไก่ขอโทษขออภัยหลายๆ
นี่แหละเข้าไปเยอะ
ล่วงหน้า มึงว่าไผเนี่ย
น้องชาย
เออมึงว่าไผเออเออ
ยังเที่ยวอ่ะ
มานิว มึงว่าผีอ้ายมึงใช้นายอยู่
จับ
มึงเอากับอีนามาได้แล้วจ้ะมึงเอาอีนามาได้
เออไอ้หน้าได้อยู่ว่าแหละคุณเอา
อีนาตอบได้จ้ะ
ฮะ
อีนาตอบมึงมา
จักว่า บ่ได้ก็ให้กินยาอ้วนเอา
เออ เฮ้
ยังว่าบ่ได้ก็ที่ไทยหน้าเปลี่ยนมันว่า
ย
มันว่าอยู่
มึงกูก็ว่า
บักอันนี้มาอยู่ในนี้บ่บักอันนี้จ้ะ จะไม่อ้วนเนาะตัวนี้เนาะ
แซ่บอยู่ล่ะ โอ้แซ่บมันยังไง
โอ้ก็เมื่อกี้เมื่อกี้นี่
เอาขนมน้ำปลากันไหม เห็ดได้เอา
เฮ็ดจังได้อ้าวลูก
เออ
สบาย
อืม เออ
ไป
โอเคพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะไปได้เจเตียงอ๋อเจเตียง
สบายดี <laughs> โอ้ยได้เป็นเจพี่น้องเอ้ยเดียวนี่นะ
โอ้ยของผู้ใดโทรมากับเจเตียงเจเตียงเนาะกับเจเตียงมันซะ
อัน <laughs> ย่างไปกลางบ้านกับเจโอ้ยว่าสาธุแม่เป็นเจอหลีว่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีนี่ขึ้นไป เออสมพรเขาเจ้าอะไรเนาะ
แม่น
เดี๋ยวก็
เพิ่นให้พรพี่น้องเอ้ย
มาเพ้อเพ้อเทวดาอยู่ เพ้อเทวดาอยู่เมืองนอกกันโยนขึ้นมาให้บ่จักแหละ
<laughs> กะจิกะสิเฮ็ดหมองคายใหม่ได้พี่น้องเอ้ยคันได้หมองคันเทวดาเห็นใจอหลีก็ได้ <laughs> อันนี้นะเป็นหยังมันแคบมันบ่ได้หมองนั่งบ่องลูกค้าเข้ามาแล้วบ่ได้หมองนั่งมันฮ้อนมันเป็นผายางพี่น้อง
อืม มันฮ้อนไงพี่น้อง นั่งบ่ได้พี่น้อง
ข้าก็เลยเขายากแน่ พอมันฮ้อนแต่เจ้าของยังบ่ได้อยากอยู่เนาะมันอบอ้าว